ครับสำหรับเหตุผลที่ประกาศเลิกเล่นนะครับ ผมต้องเปิดใจว่าตั้งแต่ทำคลิปมา ทุกคน ทุกคน เริ่มจากกำลัง คือความพร้อม หลายๆด้านแล้วมาทำคลิป คลิปของผมมีประมาณ เกือบสองร้อยสิบเอ็ดคลิป สองร้อยสิบคลิป ผมเริ่มจากการไม่มีกำลัง แล้วออกมาทำคลิป การไม่มีกำลังแล้วออกมาเดินสาย การไม่มีกำลัง แล้วออกมาเจอ เพื่อนๆ ซึ่ง มันต่างกับคนอื่น นะครับ ต้องบอกว่า ต่างตรงเพื่อนๆก็คงรู้ว่าผม ขาผมสภาพขาไม่ดีเท่าไหร่ ต่างจากหลายคนที่มีกำลัง แล้วออกไปทำคลิป แต่ผมติดลบ คือขาไม่มีกำลัง และแต่ออกมาทำคลิป นี่คือความแตกต่าง ที่ผม มอบโอกาสให้ตัวเอง และให้เพื่อนๆได้ดู นะครับ ผมไม่เคย บ่นกับโชคชะตาตัวเองนะครับ หลายคนอาจกำลังดี แต่ผมก็ไม่เคยบ่นว่า ร่างกายเรา แม้มันไม่ ไหว มันติดลบจากคนอื่น คนอื่นอาจจะมีสภาพร่างกายดี แต่เรามีสภาพร่างกายติดลบ เราทำคลิปมาได้ ถึงขนาดนี้ นะครับ โดยที่ ต้องถามว่าใช้ใจทำล้วนๆนะครับ สำหรับคลิปผมใช้ใจทำล้วนๆไม่ได้ใช้เอฟเฟกต์ไม่ได้ใช้ นั่นเพราะว่าเรา เมื่อเราติดลบอยู่แล้วร่างกายเราไม่ ไม่พร้อมที่จะเล่นอยู่แล้ว แต่เราสามารถทำคลิป และสามารถติดต่อสื่อสารกับเพื่อนๆที่เข้ามาดูได้ มันก็ ถือว่าเราทำเต็มที่แล้ว เพราะว่าเราไม่ได้เริ่มจากการมีกำลัง การมีความพร้อม การมีความฟิตแล้วมาทำ เราเริ่มจากการ ที่เราร่างกายไม่ไหว ที่เราติดลบ ที่เรายืนแทบไม่ไหว แต่เราอยากจะทำคลิป สวัสดีครับ